เออพวกมึงกินอะไรป้าเดี๋ยวกูไปสั่งให้
น้ำเดี๋ยวฉันไปสั่งเองก็ได้ส่วนขนมฝากแกสั่งแล้วกัน
อ๋อโอเคได้ มาบัวไหม
ไม่รู้ว่ามันยังไม่ตอบเลยอะ เฮ้ยตอบแล้วตอบแล้ว แก
สวัสดี
สวัสดี ครีม เป็นไงบ้างอะไปแลกเปลี่ยน
ก็โอเคอะ
ยังจำเรื่องปีที่แล้วได้อยู่ปะเนี่ย
เรื่องอะไรหรอ
มึงรู้บ้างปะ มึงทำอะไรลงไป มึงไม่คิดบ้างเหรอว่ากูรู้สึกยังไงบ้างอะ มึงทิ้งปัญหาไว้และหายไป1 ปีเต็มเนี่ยนะ มึงกินอะไรดีวะ
นั่นดีหิวอ่ะ
แถวนี้มีอะไรให้กินอ่ะลองดูดิ เฮ้ยแต่ว่ากูลืมบอกมึงว่ามีน้องรหัสมาด้วยคนหนึ่ง
ใครวะ
ชื่อน้องเบสอะเดี๋ยวรอนัดน้องตรงนี้ได้แหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ นั่นไงมาแล้ว
เฟรมมาเลยครับพี่คิมมาเลยครับ
ฮะ รู้จักชื่อครีมได้ไง
โหพี่เขาดังอะตายผมว่าได้ยินมาบ้างอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้นางดังแล้ววะเนี่ยโอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
คนรู้จักเยอะอ่ะโห แล้วนี่เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินไปกินนะ
ได้พี่
โอเค ชอบมันเหรอ
ปะเปล่าพี่
อะไรของมึงอ่ะ
ไปไป
แล้วนี่เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
อ๋อเดี๋ยวไปหาเฟรมต่อ
นัดมันไว้เหรอ
ใช่พี่
เฟรมไม่เห็นบอกเราเลยอ่ะ
เอ้า ก็นึกว่าคุยกันไว้แล้ว
เออ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วพี่
อ้าวไว้เจอกันนะ
เอ้า เอ้า เป็นไร
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จะเล่นเหรอ
Yes จะเล่นวะอยากเล่นอ่ะเล่นเถอะ
อ่าไปไปไป
แต่ว่าเราจ่ายนะ
ได้ได้ได้
โอ้ย น่ากลัวมาก
แหมก็ไม่ขนาดนั้น
กลัวมาก น่ากลัวมาก
ไหวไหมเนี่ย
ถ่ายรูปดีกว่า
ตอนนี้
นี่ไงริมแม่น้ำเร็วเร็วเร็ว
อ่า หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
ไหนขอดูหน่อย เฮ้ย อ้วนอ่ะ ถ่ายไม่
ก็พี่อ้วนเองให้ผมถ่ายยังไง
อ้วนอ่ะ
เอามาถ่ายมา
ไม่ถ่ายละไป ไปที่อื่นดีกว่า
เอา งั้นไปไปซื้ออะไรกินไป
คิดว่าของกินมันรอดแล้วหายเหรอ
เอาไปไหมล่ะ แหมแล้วใครบอกรอดด้วยของกินไม่ได้
เออนี่เป็นไงบ้างกับครีมอ่ะ
ก็โอเคนะแต่เหมือนพี่เขายังแบบเก่งๆอยู่อะ
น่าเดี๋ยวว่าจีบติดเชื่อพี่มันเป็นคนน่ารัก เฮ้ยอีครีมกินอะไรก่อนปะก่อนกลับ
ไม่อ่ะ
ไม่กินหรอกูหิว ไม่กินก็ไม่กิน เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย
เปล่านี่
เมนมาเหรอ
เออ
เออมึงกูส่งตรงนี้กันเดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวกูไปต่อแล้ว บ๊ายบายเจอกัน อยู่ไหนแล้วอะ เออวันนี้พี่ไปเจอครีมมาด้วย
อือฮะ
มันนิ่งมากอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เราสองคนทะเลาะอะไรกันปะเนี่ย
ก็เปล่านะพี่ ตอนแรกก็คุยกันดีๆอยู่เลย
สงสัยพี่คิดไปเองอะ แต่ว่ามันแปลกจริงนะ
โหพี่ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเออไม่มีก็ไม่มี เออแต่นี่เดี๋ยวมันจะไปแลกเปลี่ยนแล้วนะรู้ยัง
รู้ แต่ก็คงได้คุยกันต่อแหละ
จ้าขอให้ไปได้ดีสาธุสาธุ
สาธุ
เจริญเจริญนะลูก เออเดี๋ยวไปกิน ข้าวต่อปะ
ได้อะพี่
กินอะไร
ไปกินอะไรเอ้า
กินอะไรอะ
อะไรก็ได้
เลือกดี
ไปกินเซเว่นอะไร
เซเว่นกินอะไร
ข้าว
ข้าว
หอมมะลิ
หอมมะลิ โอเค ไป
ไป
กินอะไรแถวนี้มีอะไรให้กิน
อยากกินชานมไข่มุก ไม่อยากกินอะไร
เอาของข้าวก่อนเนาะเอออีพันหาดิเร็วๆเดี๋ยวกูหาอันนี้
เฮ้ยอยากกินไก่ทอด
เอออันนี้น่ากิน นี้มึง
ไอเฟรม
ว่ามึงหาร้านได้แล้วเหรอแต่ว่ากูก็หาร้านได้เหมือนกันนะ
อันนี้คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ มึงคุยกับเบสเหรอวะ
มึงจะบ้าเหรอของครีมมันกูจะยุ่งทำไมวะ ไอ้เหี้ยครีมเห็นยังอ่ะถามครีมครีมเห็นยังวะ
ไอ้เหี้ยมึงใจเย็นมึงดูก่อนว่าไอ้คีมันเป็นคนโพสต์
ทำไมมันทำแบบนี้วะมึง
แต่แบบรูปแม่ออกมาเป็นใครแม่ก็คิดว่า
ไอ้เหี้ย แม่งคิดจะสร้างปัญหาไว้แล้วก็หนีไปเหรอ สัตว์ พูดอะไรหน่อยดิ ไม่คิดจะเคลียร์กันเหรอ
เคลียร์อะไรวะ
เอ้า ก็เคลียร์เรื่องที่มึงทำไว้กับกูปีที่แล้วไง มึงทำอะไรไว้อะ จำได้บ้างปะล่ะ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะ ก็ตอนนั้นกูโมโหอ่ะ
ทำไมมึงไม่มาถามกูก่อนอะ มึงมีปากไว้ทำไม ไม่ถามกูวะ
แล้วมึงแคร์ความรู้สึกกูบ้างปะ
แล้วมึงแคร์ความรู้สึกกูบ้างไหมอะที่มึงทิ้งข่าวกูไปอะแบบนั้นอะ มึงรู้บ้างปะ กูใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนแทบไม่ได้ คนแม่งพูดกันไปถึงไหนตอนไหนเสียหายชิบหาย เพราะแค่มึงปล่อยข่าว เหี้ยอะไรแบบนั้นอะ
เออ กูขอโทษ มึงจะโกรธกูยังไงก็ได้อะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมอะ
เหี้ย กว่าจะกลับมาได้ไอ้สัตว์
โอ้โห เป้แหละ
บ้า
เออ
ไม่ได้คุยกับพวกมึงแบบนี้โคตรนานอะคิดถึงว่ะ
แหม
เอ้ยอยากทำกูประหลาดดี
โอ้โหพูดมาได้ไม่นึกตอนที่ทำกูบ้างเลยเนาะ
ขอโทษ
โอ้ย เออนี่ไปแลกเปลี่ยนมาเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะ
ไม่ได้หมายถึงการเรียน
เอ๊ะอะไรนะ ไม่มี
อ๋อไม่มีจะชอบน้องเบสหรือเปล่าวะ และนี่ยังคุยกับน้องมันอยู่มั้งวะ
ก็ ไม่อะตั้งแต่หญิงเลิกบอกทุกอย่างเลยอะ
แม่
แซ่บ
นางเลิกว่ะนางบอกทุกอย่าง
แซ่บมาก
แซ่บจริง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา
ไปไหนอ่ะ
ไปห้องน้ำไปด้วยปะ
ไปเถอะเครียด
เออแล้วนี่แบบคิดถึงไม่คิดถึงมันอยู่ปะ
ก็ ไม่อะ
โอ้ไม่อ่ะไม่
อย่าแซวกูสิกีตาร์เดี๋ยวจะเจอ แล้วนี่กลับมาจะกลับไปคุยกับน้องปะ
คิดถึงก็บอกแหม
ใช่ไหม เหมือนตอนที่เริ่มอ่ะ บอกไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแต่ว่าเก็บเรีย
เรียบจริงเก็บทุกอย่าง
แอบอยู่
Happy birthday to you
เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าได้แล้ว
ได้เหรอ
แหม
แหมใครจะลืมไม่ได้ฉลองแค่ปีเดียวทำเป็นไม่จำได้อีกเหรอโอ้โห
จำได้อยู่แล้วเพื่อนทั้งคน
เออ อ่ะ
เอาเลยเป่าเลยเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวอธิษฐานก่อนนะ
เออว่ะ
ขอเพลงข้าวนานาไง